ว่า เอฟ ซี นิเคอิบายวิ่งห้ากับแปดได้ เอฟ ซี เด้อมื้อนี้ จัดเลย บ่พลาด ได้ มื้อนี้ได้แน่นอน ที่จะมั่นใจนี่ นิเคอิบายนี่ได้เลย สุดยอด เรียกวิ่งรูดเฮาบ่บ่ใครพลาดนะ กินได้เฮาก็หยุดเสร็จแล้วเนาะ แต่พอสมควรเฮาก็หยุดตัว โชคมันนำกันทุกคนมื้อนี้เฮงๆรวยๆสวัสดีครับผม